เป็นเรื่องราวของนักเรียนนิวซีแลนด์ที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยครับ เขาบอกว่าสวัสดีผมมาจากนิวซีแลนด์ย้ายมาเรียนที่มหิดล ตอนนี้ก็อยู่มาได้ประมาณ 2 เดือนแล้ว ขอเล่าประสบการณ์หน่อยละกัน เรื่องของการคุยกับคนไทยแล้วก็ชีวิตนักเรียน อยากบอกมากเลยว่าประทับใจในความมีน้ำใจแล้วก็ความอดทนของทุกคนมาก มันต้องปรับตัวเรื่องวัฒนธรรมบ้างนั่นแหละ แต่บางทีก็คิดถึงบ้าน แต่ว่าคนที่นี่หลายๆคนเขาน่ารักมากเลยนะ อย่างคนที่คอนโด คอยช่วยเหลือผมแบบแม่จริงๆเลย ส่วนเพื่อนๆนักเรียนก็ดีมาก ช่วยสอนเรื่องวัฒนธรรมไทยให้ผมเข้าใจง่ายขึ้น แถมยังมีการช่วยให้ผมปรับตัวได้ด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าผู้ชายที่เขาเข้ามาคุยที่นี่นะผมว่าคนไทยเขาสุภาพกว่าที่ผมเคยเจอมาในประเทศตัวเองเยอะ แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วย คือถ้าเกิดว่าเราปฏิเสธนะ เขาก็เข้าใจแล้วก็ไปเลย ก็คือประทับใจกับลักษณะอุปนิสัยของคนไทยหลายๆคน โดยเฉพาะผู้ชายไทยเขารู้สึกว่ามีความเป็นมิตร แล้วก็สุภาพดีกว่าในประเทศอื่นๆที่เขาเคยเจอมา รวมไปถึงประเทศของเขาเองด้วย ก็คือนิวซีแลนด์ ทีนี้เขาพูดต่อถึงเรื่องของอาหาร ผมน่าเคยกินอาหารไทยมาบ้างแล้วตอนที่อยู่ต่างประเทศนะ แต่ทีนี้พอมาอยู่ในประเทศไทยจริงๆ ที่มีของจริงให้เลือกเยอะขนาดนี้ บอกเลยว่ามันฟินมาก รสชาติก็กลมกล่อมสุดๆ มันไม่ค่อยจะเหมือนกับที่กินที่ต่างประเทศเลย แล้วก็พูดถึงเรื่องความสะดวกสบายการเข้าถึงสิ่งต่างๆ เวลาที่เราต้องการ อย่างยาอาหารอะไรแบบนี้ เขาบอกว่าผมก็มาจากประเทศเล็กๆ กลางมหาสมุทรแปซิฟิก บางทีก็หงุดหงิดนะ เวลาที่สั่งอาหารซื้อยา ของใช้ตอนดึกๆ ของมันต้องใช้นะ แต่ไม่สามารถจะสั่งจะหาซื้อได้ตอนที่อยู่ที่นู่น แต่พอได้มาอยู่ในไทยนี่คือมันดีมาก มีให้เลือกแทบจะ 24 ชั่วโมงตลอดเวลาใน 1 อาทิตย์ ทุกอย่างมีไว้รอคุณหมดแล้ว ส่วนการเดินทางระบบขนส่งในกรุงเทพนี่ถือว่าเป็นระดับโลกเลยนะ เมื่อเทียบกับนิวซีแลนด์ ใช้งานง่ายถ้าเกิดว่าคุณชินแล้ว แถมยังเชื่อถือได้อีกด้วย อันนี้ก็เป็นความเห็นของนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวนิวซีแลนด์ เขารู้สึกว่าอยู่ไทยนี่ดีมากเลยทึ่ง มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะบอกเฮ้ยระวังนะ อยู่ไปนานๆแล้วมันจะกลับยาก คือถ้าเกิดคุณอยู่ที่นี่แล้วกลับไปบ้านคุณอีกครั้งหนึ่งนะมันจะรู้สึกเงียบเหงาเลยล่ะ เพราะว่าที่บ้านคุณมันจะไม่มีอะไรแบบนั้นอีกแล้วนะ เขาก็มาตอบกลับบอกเออผมรู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ สงสัยถ้าเกิดจะต้องย้ายนี่ย้ายไปอยู่แถวแถวอาเซียนนี่ดีกว่า หรือไม่ก็ย้ายไปอยู่แถวแถวออสเตรเลียน่าจะใกล้กว่า อีกคนบอกว่าผมก็ย้ายมาจากนิวซีแลนด์มาอยู่ไทยตอนอายุ 11 ขวบแล้วก็ไปจีนต่อ พอจบม.ปลายก็ไปออสซี่นะไม่ได้กลับนิวซีแลนด์อีกเลยจนถึงอายุ 26 พออายุ 26 กลับไปนิวซีแลนด์อีกครั้งหนึ่งบ้านเกิด ก็เหมือนได้กลับมาเป็นคนเดิมเลย แทบจะทันทีทันใดไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าขาดอะไรไป ก็จำได้ว่าพอกลับบ้านปุ๊บก็ไปขับรถเล่นแถวๆชนบทไปนั่งมองภูเขา ถึงมันจะมีข้อเสียบ้างในเรื่องของความเหงานะ แต่ก็ไม่มีที่ไหนเหมือนนิวซีแลนด์จริงๆหรอก เพราะว่านิวซีแลนด์น่ะสะอาดสงบวิวสวยหลากหลาย ระบบก็เข้าใจง่าย แถมยัง support คนที่เป็นนิวซีแลนด์ด้วยกันอีก ที่สำคัญก็คือรู้สึกเหมือนว่าเราจะเข้าใจกันนะ เหมือนได้กลับไปเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่นเลย ก็ไม่ต้องมานั่งอธิบายตัวเองตลอดเวลา ตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่ไทยตอนที่อายุ 34 แต่รู้สึกเลยว่ายังไงนิวซีแลนด์ก็คือบ้านเกิดนั่นแหละ ยังไงก็เป็นบ้านอยู่ดีก็เข้าใจนะ ว่าหลายๆคนตอนนี้อาจจะเกลียดนิวซีแลนด์ง่ายเวลาที่ได้มาอยู่ไทยแล้ว แต่หวังว่าคุณจะไม่ลืมว่าพวกเราโชคดีแค่ไหนตอนที่อยู่ที่นั่น เอ๊ะ น่าสงสัยไหมว่าทำไมชาวนิวซีแลนด์เขาถึงมีความรู้สึกแบบนี้ เหมือนกับนิวซีแลนด์กับประเทศไทยนี่ต่างกันคนละเรื่องเลยแบบนี้หรือเปล่าเขาถึงได้เอาไปเปรียบเทียบกันขนาดนั้น เหมือนชาวนิวซีแลนด์ขี้เหงายังไงไม่รู้ อีกคนมาตอบกลับบอก นิวซีแลนด์สำหรับฉันนะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนมันอยู่ไกลมาก แถมแพงอีกต่างหากถ้าจะไปเที่ยว จากกรุงเทพจะขึ้นไปเที่ยวภูเขาก็ได้ หรือจะไปลาวก็ได้ หรือจะไปลงเที่ยวที่ทะเลกับเกาะต่างๆ ก็ง่ายและถูกกว่าเยอะ ทีนี้ถ้าเทียบกับว่าต้องกลับไปใช้ชีวิตในนิวซีแลนด์ โอกาสพิเศษต่างๆ มันจะกลายเป็นเหมือนภาระที่เราต้องทำเลย เพราะงั้นก็ไม่ค่อยจะใช้กัน เหมือนกับจะบอกว่าถ้าจะเที่ยวในนิวซีแลนด์นะ คุณพอพิจารณาถึงความเหมาะสมค่าใช้จ่ายเวลาอะไรต่างๆ นานาแล้วรู้สึกเหมือนมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปเที่ยวหรอก อีกคนบอกว่าฉันเห็นด้วยกับเรื่องนี้ แต่ก็ตลกดี เพราะว่าความเห็นนี้มันก็ค่อนข้างจะตรงข้ามกับหลายๆคนที่ชอบบอกแบบว่า เวลาใครโพสต์ว่าตกหลุมรักเมืองไทยตอนที่มาเที่ยวอะไรเงี้ยนะ บางคนจะชอบบ่นแบบว่าพอมาอยู่จริงมันจะไม่เหมือนตอนเที่ยวนะ มันหมดช่วงฮันนีมูนช่วงแสนหวานของคุณแล้ว มาเที่ยวไทยมันก็สนุกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นละเดี๋ยวก็เบื่อประมาณนี้ ฉันขอบอกเลยว่ามันไม่จริง เมืองไทยน่ะสวยงามแล้วก็น่าอยู่จะตาย อาจจะมีปัญหาบ้างแหละ แต่ก็แน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าหาเงินได้แบบชาวต่างชาติแล้วก็มาใช้ชีวิตที่นี่ มันเป็นที่ที่น่าอยู่มากๆ ผู้คนน่ะน่ารัก สถานที่ท่องเที่ยวก็สวย ค่าครองชีพก็ถูก รู้ไหมมีหลายเหตุผลนะที่คนรักประเทศไทย คนต่อมาบอกอากาศที่นิวซีแลนด์น่ะดีมากนะ ทีนี้พอได้มาไทยก็เริ่มมีอาการแพ้และมีปัญหาทางเดินหายใจหน่อยนึง คิดถึงอาหารเมืองไทยมากกว่า แต่ที่นิวซีแลนด์ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ สิ่งเดียวที่ไม่ชอบเกี่ยวกับนิวซีแลนด์เลยก็คือหลังจาก5โมงเย็นน่ะไม่มีอะไรทำเลยทั้งสิ้น มันก็เลยทำให้เกิดนิสัยการอ่านหนังสือขึ้นมา เพราะว่าตอนนั้นสมาร์ทโฟนก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยม อินเทอร์เน็ตก็แพงมาก ก็เลยต้องอ่านหนังสืออย่างเดียว เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำจริงๆ บางทีก็ไปเดินดูแกะในทุ่งหญ้าแล้วก็มีความคิดว่าพวกมันน่ากิน โอ้โห จากที่เขาบอกมาเหมือนชีวิตที่นิวซีแลนด์หลังจาก5โมงเย็นนี่มันเหงาหงอยมากเลยนะ มีคนมาตอบกลับบอกน่าสนใจดี ที่บ้านเกิดผมที่นิวซีแลนด์น่ะ ผมเป็นภูมิแพ้แล้วก็ถึงขั้นหอบหืดหนักเลยทีเดียว ทีนี้พอมาเจออากาศแบบใหม่ๆในประเทศไทยไม่มีละอองเกสรแบบที่แพ้ก็ไม่เป็นไรเลย แล้วก็คิดถึงอากาศสดชื่นสดชื่นที่นิวซีแลนด์อยู่เหมือนกัน แต่เห็นด้วยกับเรื่องนี้หลังจาก5โมงเย็นนี่ทุกอย่างจะเงียบกริบ ไม่มีอะไรทำนอกจากนั่งกินเหล้าตอนเย็นๆคนเดียว ผมก็เลยรู้สึกว่าชอบประเทศไทยมากกว่า ที่มีอะไรให้ทำตอนดึกๆตลอด อีกคนบอกว่าพอได้มาอยู่ไทยก็เจอสไตล์แบบใหม่ๆของคนไทยเยอะแยะเลย อย่างเรื่องความเร็วเนี่ย หรือจะเรื่องอากาศความร้อนชื้น 35 องศา พร้อมความชื้น 80% นี่ก็เป็นการปรับตัวครั้งใหญ่จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นและบริสุทธิ์ของนิวซีแลนด์ อีกคนบอกว่าแค่ได้ยินเรื่องค่าครองชีพในประเทศไทยแล้วอิจฉามากเลย ในอเมริกาคุณอาจจะต้องจ่าย 10 เหรียญเลยนะสำหรับแซนด์วิชธรรมดาธรรมดา การที่นักเรียนสามารถอยู่รอดได้ด้วยงบประมาณที่จำกัดในกรุงเทพมันก็ถือเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ นั่นคือสิ่งที่น่าจะดีที่สุดสำหรับนักศึกษาชาวต่างชาติหลายคนเวลาที่มาเอเชีย ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เล็กกว่าอเมริกามาก แต่ก็มีวัฒนธรรมและก็มีประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นกว่ามากในพื้นที่เล็กๆนี้ พวกเรานะอาจจะชินกับการใช้รถในการเดินทางไกลๆ แต่ว่าระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพดูน่าประทับใจกว่า ดีกว่าหลายเมืองใหญ่ในสหรัฐซะอีก แต่เรื่องความร้อนนี่ก็ตัวใครตัวมัน มาจากอเมริกามั่งคนนี้ และนี่ก็คือความเห็นส่วนมากจะเป็นของชาวนิวซีแลนด์ครับ ที่เขาได้เปรียบเทียบกับตอนที่อยู่ในนิวซีแลนด์แล้วมันเหงามากเลย เพราะอยู่ไทยเนี่ยมีอะไรให้ทำตลอดเวลา แถมมีความอบอุ่น มีความครื้นเครงอะไรแบบนี้ที่เขาต้องการ ลองนึกถึงว่าพอ5โมงเย็นปุ๊บแบบที่เขาบอกนะ แล้วทุกอย่างเงียบสงบคนก็อยู่แต่ในบ้าน มันก็ดูเหงาเหงาวังเวงยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าอากาศจะดีก็เหอะ นี่ยังดีนะที่ยุคนี้มีทีวีมีสมาร์ทโฟนมีอินเทอร์เน็ตให้ดูอะไรบ้างตอน5โมงเย็นในนิวซีแลนด์ แต่ก็ไม่ได้มีความสนุกว่าได้ออกไปซื้อของกินไปหาของกินอะไรอย่างนี้เห็นคนเดินไปมา ก็เป็นความเห็นของชาวต่างชาติชาวนิวซีแลนด์ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ